ถ้าหากว่าคุณเป็นวัยรุ่นที่ชอบดู เอฟ วัน และดื่มชาเขียวมัทฉะเบสตัวนี้ก็คงไม่เหมาะกับแนวดนตรีที่คุณชอบฟังแน่นอน และนี่ก็เป็นเบสของน้าหลอนแห่งคณะ A Dog with No Name หรือที่เรารู้จักกันในช่องอย่าหาว่าน้าหลอนเอง และเบสตัวนี้มาด้วยอาการที่ไขคอต่อไปไม่ได้แล้ว มันทำให้ action สูงขนาดนี้นี่คุณก็ดูเอานิ้วแหย่เข้าไปได้เลย ก่อนหน้านี้ไปหาช่างมาแล้วสองท่าน ทุกคนก็ confirm ว่าต้องเปลี่ยน truss rod อย่างเดียว ในใจเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ แต่ว่าผมก็นอนก่ายหน้าผากมา สาม เดือนเลยกว่าจะคิดออก ซึ่งมันคิดออกได้ตอนที่ว่าผมไปสะดุดคันธนูของตัวเอง และผมก็นึกถึงคอเบสตัวนี้ขึ้นมาทันทีเลย ถ้าเราดัดคอให้มัน recurve เหมือนคันธนูล่ะ มันจะออกมาเป็นยังไง มันจะกลับมาตรงได้ไหม หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ได้ลงมือทำเลย ใส่อุปกรณ์ป้องกันทุกอย่างเป็นอย่างดี แล้วก็มาตั้งสำหรับการดัดคอ วิธีนี้เนี่ยมันอาจจะมีคนทำมาก่อนแล้ว แต่คงไม่มีใครมาบอกกัน ผมก็ทิ้งไว้นะครับ เป็นวิทยาทานเผื่อช่างท่านไหนอยากเอาไปทำต่อ และแล้วผมก็ดัดไว้อย่างนี้ประมาณ ห้า วันนะครับ จากนั้นผมก็ไขคอช่วยเล็กน้อยนี่มันก็ไปได้ปกติเลย จากที่ลูกค้าต้องเสียเงินประมาณ สี่ถึงห้าพัน ก็กลายเป็นว่าเสียไม่ถึง ห้าร้อยด้วยซ้ำและมันก็จะเขินๆหน่อยถ้าผมไม่สปาและส่งงานให้ลูกค้า นี่ผมก็เปลี่ยนสายให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้าซื้อสายมานะครับ หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นอย่างนี้
และแน่นอน
เบสตัวนี้ก็ได้ขึ้นคอนเสิร์ตเป็นที่เรียบร้อยแล้ว